วัดป่าผาโอ นครหลวงพระบาง มอบข้าวสาร 1 ตัน ให้กองทัพลาว 413 เพื่อส่งเสริมการทำหน้าที่ป้องกันชาติ โอ้โห ขนาดพระนี่ยังเดือดร้อนนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลาวนี่ ตำรวจทหารลาวไม่มีข้าวกินแล้วตอนนี้นะครับ พระก็อยู่ไม่ได้แล้วตอนนี้ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม วันอาทิตย์ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณวันจันทร์ตอนเที่ยง ทักทายพี่น้องทุกคนนะครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใด สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง หยิบยกข่าวสารล่าสุดที่เกิดขึ้นใน สปป.ลาว ประเด็นนี้คือน่าสนใจนะครับ ผมอ่านข่าวนี้แล้วผมไม่รู้ว่าจะสงสาร หรือจะสมน้ำหน้าพวกคอมมิวนิสต์ลาวนะครับ ทั้งเจ้าหน้าที่ทหาร ทั้งตำรวจใน สปป.ลาวนะครับ เขามีการนำเสนอข่าวโพสต์ลงในช่องมีเดียลาวนะครับ หัวข้อข่าวนะครับ วันที่ 9 พฤษภาคม 2524 ที่วัดป่าผาโอ นครหลวงพระบาง คณะกรรมการวัดผาโอ พร้อมด้วยคณะสงฆ์สามเณร ภายในวัดได้มอบข้าวสาร 1 ตน หรือว่า 1 ตัน ให้กองพันน้อย 413 นครหลวงพระบาง โดยแม่นสหายพันโท บุญปัน สาววุฒิ หัวหน้าการเมืองกองพันน้อย 413 ทหารแขวง พร้อมด้วยคณะก่าวฮับ พร้อมทั้งแสดงความขอบใจต่อคณะสงฆ์วัดป่าผาโอ ที่ให้การຊຸກຍູ້ หรือว่าช่วยเหลือ ส่งเสริมเป็นการประกอบส่วนในการเคลื่อนไหวปฏิบัติหน้าที่การงานป้องกันชาติ เป็นการส่งขวัญกำลังใจให้แก่นายและนายพลทหารที่เพิ่งจะเคลื่อนไหวปฏิบัติหน้าที่อยู่ห่างไกลสอกหลีก ทุรกันดาร มีกำลังใจนะครับ อันนี้หัวข้อข่าวเนี่ยคือ เวลาอ่านข่าวนี้นะ รู้สึกว่าอนาถามากเลยนะ รู้สึกว่าทหารตำรวจใน สปป.ลาวนี่ อดอยากปากแห้งแล้วนะครับ ไปไม่รอด ข้าวสารจะกินก็ไม่มี ต้องรับบริจาค ขนาดพระนี่ยังต้องมาบริจาคให้กับกองพันนะครับ ต้องเอาข้าวสารมาบริจาค เขาไม่รู้ว่าพระนี่เอาข้าวมาจากไหนแหละนะครับ แต่ที่แน่ๆ เนี่ยคือมันเป็นหน้าที่นะครับ ต้องช่วยกัน ไม่งั้นคือชาติบ้านเมืองอยู่ไม่ได้ เขาบอกถ้าไม่มีทหาร ถ้าไม่มีตำรวจ ถ้าไม่มี ผู้นำนะครับ ประชาชนเนี่ยต้องช่วยกันนะฮะ อันนี้คือ สปป.ลาวนะครับทุกคน ถนนเนี่ยประชาชนต้องลงขันสร้างเองนะครับ พระเณรเนี่ยต้องเอาข้าวมาบริจาคให้กับวัดนะครับ เป็นระบอบที่ไหนบอกว่าเป็นระบอบใหม่ ไม่เอาระบอบพระราชา ไม่เอาระบอบเก่า มันไม่เจริญ มันไม่พัฒนานะครับ ระบอบใหม่เนี่ย ขนาดพระเนี่ยยังต้องบริจาคข้าวนะ ตามปกตินี่คือออกตนญาติโยมเนี่ยต้องบริจาคข้าวนะ ต้องไปช่วยอุดหนุน หรือว่าส่งเสริม อันนี้คือมันคนละทางกันเลยนะ มันกลับทางกันนะฮะ ดูสภาพนะครับ ผมให้ดูสภาพเจ้าหน้าที่รัฐใน สปป.ลาว ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นทหาร ดูการแต่งกาย ดูชุดนะ เหมือนอดข้าวมาประมาณ 3 วันแล้วนะครับ เหมือนไม่มีข้าวกิน ดูสภาพการแต่งกายนะครับ ความทันสมัยไม่มีนะครับ ความสมาร์ทไม่มี ดูไม่เท่นะครับ แล้วบอกว่าทหารลาวมีประสบการณ์ รบมาผ่านสงครามมา อินโดจีนมา ชนะอเมริกา ชนะประเทศอื่นๆ นะครับ ทหารไทยไม่มีประสบการณ์ สู้ทหารลาวไม่ได้นะครับ คุณดูสภาพทหารลาว อันนี้คือเป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ มีการมอบติดยศ เพิ่มยศ การแต่งกาย แล้วข้าวจะกินไม่มีอะ แล้วศักดิ์ศรีเนี่ย โอ้โห ใหญ่มากเลยนะ พูดแตะต้องไม่ได้นะครับ แล้วที่จริงคือทหารลาวเนี่ย คือผมอยากจะพูดอีกนะครับ อย่างหนึ่งนะว่า คือถามว่าพระเนี่ยไม่มีข้าวหรอกครับ นะครับ พระเนี่ยคือเหมือนเอาเงินที่ออกตนญาติโยมเนี่ยไปทำบุญ แล้วก็รวมกันนะครับ แล้วมาซื้อข้าวสารเนี่ย 1 ตัน แล้วก็ไปมอบให้กองพัน หรือว่ากองทัพลาว ถามว่ากองทัพลาวเนี่ยมาวุ่นวายอะไรกับพระนะครับ ผมถามหน่อย แล้วไม่มีงบประมาณขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ทรัพยากรในประเทศ ไฟฟ้า เขื่อนไฟฟ้าก็บอกว่ามี รถไฟฟ้าก็มีแล้วนะครับ แล้วบอกว่าประเทศลาวเนี่ยพัฒนาเท่าเทียมกับชาติอื่นในอาเซียน พัฒนาแทบทุกด้าน ผู้นำลาวพูดทุกปีในงานวันชาติลาววันที่ 2 ธันวานะครับ เจริญแล้ว ลาวไม่มีประเทศ ลาวไม่มีอะไรนะ ครอบครัวที่ยากจน ลาวหลุดพ้นคำว่าประเทศด้อยพัฒนาไปแล้วนะครับ อันนี้รัฐบาลลาวจะแถลงผลงานตัวเองทุกๆ ปี ในวันชาติที่ 2 ธันวา เป็นวันชาติลาวแดงนะครับ เขาก็จะพูดคำขวัญของเขานะครับ ประเทศลาวนี่ปกครองประชาชนนี่เป็นเจ้า คำว่าเจ้านี่คือหมายถึงเจ้านายนะครับ รัฐบาลเป็นคนบริหาร ประชาชนเป็นเจ้านะครับ อันนี้คือกำลังยกย่องระบอบคอมมิวนิสต์ คือทับถมระบอบกษัตริย์ในลาวไงนะฮะ ยกย่องกันเข้าไปนะฮะ แต่ในที่สุดคือมันปิดไม่มิดหรอกครับทุกคน มันปิดไม่มิดเพราะมันมีสื่อสังคมออนไลน์ อย่างที่ผมเอามานำเสนอเนี่ย อยากให้พี่น้องคนไทยเห็นว่าระบอบคอมมิวนิสต์ในลาวเนี่ย มันล้าหลังขนาดไหนนะครับ มันไม่มีทางเจริญ ตราบใดที่มันไม่ยอมรับความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นใน สปป.ลาว แล้วเอาไปแก้ไขนะครับ ไม่ว่าคนจะเห็นต่างหรือวิจารณ์ เอาไปโพสต์ เอาไปแชร์ ก็ออกกฎหมายมาขู่ จะจับเขา จะดำเนินคดี ขายชาติ แฉเรื่องไม่ดีในประเทศตัวเอง อย่างล่าสุดที่ผมพูดไปเมื่อวานนี้ FC ก็เห็นเนาะนะครับ มีบางคนใน สปป.ลาว ที่เกี่ยวโยงกับเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละนะครับ มีการโพสต์ต้องการอยากให้เจ้าหน้าที่ในลาว ผู้หลักผู้ใหญ่ในลาวเนี่ย ฝ่ายความมั่นคงของลาวเนี่ย ประสานงานไปที่ฝั่งไทย ขอตัวคนไทยที่กดแชร์สิ่งที่ไม่ดีของรัฐบาลลาว เจ้าหน้าที่ลาวเนี่ย มาดำเนินคดีในประเทศไทยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนคิดนะ ทั้งๆที่ข้าวไม่มีจะแดกอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ ทุกคนก็คิดดูเอานะครับว่าผมเนี่ยไม่ใช่ว่าออกมาพูดโดยที่ไม่มีข้อมูลนะครับ ผมเห็นสภาพแล้วเนี่ย ผมอยากให้มันยอมรับความจริงนะครับ ว่าระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยมันไม่ได้ดีใน สปป.ลาว ผู้นำลาวเนี่ยมันไม่มีความสามารถนะครับ มันไม่ได้มีความรู้ ปล้นอำนาจจากสถาบันกษัตริย์ตัวเอง แล้วมายกย่องตัวเองนะครับ ใครที่เห็นต่างก็กำจัดไปนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ไปไม่รอด มันก็ต้องตกอยู่ในสภาพนี้ไงนะครับ ดูชุด ดูรองเท้า ดูการแต่งกายนะครับ โอ้ แม่งโคตรเชยเลย ผมบอกตรงนะ คือล้าหลังที่สุดในโลก ต้องใช้คำนี้เลยดีกว่านะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับพี่น้องครับ เต็มที่เลยนะฮะ เราสามารถวิจารณ์ ไม่ต้องไปกลัวรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวขอตัวคนไทยนั่นนี่นะครับ มันเป็นสิ่งที่ตลกนะฮะ ตลกหม่ำเท่งโหน่งมากเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ สบายดี